มีเสียงด้วยอ่ะ
โอ้นี่นี่มาดูข้างในสิ
เฮ้ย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  ไปหรือยังวันนี้
มันกรอบ
มันกรอบแล้วอร่อยหรือเปล่า
ๆอร่อย สวัสดีครับไอที่เจ้าเป็นทำพับคนแบบนี้เลยดูสิมันมีหลายแบบ
แบบไหนคะ มันมีเครื่องเหรอลูก ใช้เครื่องอะไรทำอ่ะ เครื่องอันนี้
เครื่องทำป๊อปคอร์น
มันมีหลายแบบ
โอ้เหรอ
เป็นเป็นลูกบอลเป็นสามเหลี่ยมแล้วแล้วเป็นอันนี้ก็ได้นะซื้อแบบนี้มา
อ๋อมีหลายรูปทรงก็ยิ้มซื้อแบบ
อ่า
เป็นวงกลมอ่ะ
แล้วโยชิมีข้าวโพดหรือยัง ป๊อปคอร์นคือเขาทำจากข้าวโพดนะ
มาแล้วนี่ไง
ไหนอ่ะ
นี่โอ้
อ่ะไหนลูก โอ้โห นี่ข้าวโพดเหรอ
นี่นะนะรอกินป๊อปคอร์นอยู่นะลูก
ทำยังไงล่ะ
อ่าทำยังไงไหนดูสิ
ให้พ่อช่วยนะ
ให้พ่อช่วยไหม
โอเค อ่ะมาพ่อช่วยนะ
มามามา ไหนทำยังไงเอ่ยใส่อย่างนี้เหรอใส่ไปหนึ่งถ้วยเลยใช่ไหม ใช่ไหมโอเค
อ่ะใส่แค่น้อยๆก่อน
เขาก่อนลูกเขาก่อนเขาก่อนเอาประมาณนี้ดูก่อนนะ
อ่ะถามความรู้พ่อหน่อยว่าเครื่องนี้เนี่ยพ่อเป็นคนซื้อมาใช่ไหม
ได้แล้ว
ใช่
มันใช้หลักการทำงานยังไงคะ
โอ้
มันเป็นลมร้อนเป่าให้เม็ดข้าวโพดสุก
หรอ
แล้วก็จะออกมันก็จะพุ่งมาตรงนี้เลยอ่าใช่ไหม
มันจะไหลลงมาเพราะคนมันจะเด้งออกมาแรง
ใช่ไหม รอพร้อมหรือยังเปิด
อึ๊บ
กดเลย เออ
อู้ มีเสียงด้วยอ่ะ
โอ้นี่นี่มาดูข้างในสิ อย่างนี้เลย
อืม
อ้าว แรงสิ เนี่ยมันจะหมุนอยู่อย่างนี้ โอ้โหเครื่องวิ่งเองได้
นี่ถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้
อ่าอย่างนั้นเลย
จะพองขึ้นมาแล้วมันก็ไหลไหลไหลล่วงลงมานะเฮ้ยจริงอะโยชิไปดูเร็ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเร็วโยชิมาดูเร็วโยชิมาดูเร็ว
โยชิ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เร็วเร็วขึ้นมาตรงนี้เร็ว
ไวอะเฮ้ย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 
นี่มาดูใกล้ๆตรงดูใกล้
เฮ้ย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  มาแล้วมาแล้วเริ่มพองแล้ว
นี่
มาแล้วมาแล้วโอ้โห
อ่า อ่า
โอ้โห โอ้โหมาแล้วโอ้โห
โอ้
โอ้โหไวอะโอ้โห
สดๆเลย
โอ้โหโอ้โห โอ้โห เฮ้ย ไว
เป็นไง
ไวมาก
เป็นยังไงบ้าง
เฮ้ย
โอ้ยังมีอีก
นี่โอ้หมดเลย แต่ว่าต้องถ้าเป็นผู้ใหญ่ไอ้เด็กๆอ่ะต้องระวังมันร้อนนี่มันร้อน
ร้อนมาก
ร้อนมากชิมลูกชิมชิม
มันไวมากๆเลยอะ
อืม
ตอนแรกอะเขาคิดว่ามันจะนานกว่านี้
อือหือ
คิดว่าเฮ้ยมันจะให้ความร้อนได้เร็วขนาดนี้เลยเหรอ
ได้ไหม
เอาไปเสิร์ฟโยชิเอาไปเสิร์ฟให้ลุงลุงไป
เดี๋ยวชี้ไปเสิร์ฟพี่ๆก่อนเร็ว
มีครับด้วยนะพูดมีครับด้วยนะครับ
ไปเสิร์ฟพี่ๆบอกป๊อปคอร์นมาเสิร์ฟแล้วครับ
อ่ะเสิร์ฟ เสิร์ฟว่า ให้ลุงลุงชิมป๊อปคอร์นให้โย ให้ป๊อปคอร์นให้โยชิหน่อย อ่ะลุงเบิร์ดลุงเบิร์ด
เฮ้ย
ชิมป๊อปคอร์นให้หน่อยเร็ว
กินผงไหมเนี่ยปาปริก้า ลุงลุงลองกินได้นะ
อ่ะลุงลองกินด้วย
เอาเลย
อ่าโยชิมาฟังเร็ว คอมเมนต์หน่อยฟังคอมเมนต์หน่อยเร็ว
เอาขายเราต้องขายของหน่อยเราเป็นพ่อค้าเอา
รสชาติเป็นยังไงลูก
เป็นไงกินแล้วเป็นไง อร่อย
อร่อย โอเค อันนี้ให้ลุงเลยไหม
ขอหมดเลยนะ
ขอได้ไหม ได้ เพราะว่าเดี๋ยวโยชิจะไปทำใหม่ได้ใช่ไหม
มาแล้ว
มิยูมาแล้ว มิยูแล้ว
สอนน้องหน่อยสอนน้อง
โยชิบอกน้องสิ โยชิบอกน้องสิว่าเราจะมาทำอะไรกัน
มาทำ ป๊อปคอร์นกันเร็ว
พักคน
ทำป๊อปคอร์นกันเร็วมิโย
สอนน้องสิว่าต้องทำยังไงบ้างลูก
อยากทำอยากกินป๊อปคอร์นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวโยชิใส่แล้วให้มิยูกดปุ่มนะ
งานยให้
นี่ทำนี้อ่ะนี่อ่ะตักเลย เอออ่ะมิยูช่วยมิยูช่วยมิยูช่วยใส่หน่อยเร็วหยิบใส่เร็ว
นั่นนั่นยายมีลูกตรวจเองนะ
ระวังร้อนนะ
เออโอเคโอเค อ่ะพอ อ่ะพี่ชี้อีกทีหนึ่ง อ่ะมิยูกด
อ่ะพ่อให้มิยูกดนะ
ปึ๊บโอ้โห
อ้าวรอระวังโดนร้อนนะ นี่ตอนนี้
เออโยชิหลบอีกแล้ว
อ้าวแล้วกะละมังล่ะเอาอะไรใส่อ่ะนี่เหรอ
แก้วมา
นี่มิยูดูมิยูดูเดี๋ยวป๊อปคอร์นมันจะระเบิดแล้วนะ ดูนะ
ขึ้นมาบนเร็ว
อ่ะมิยูไปดูใกล้ๆแล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าป๊อปคอร์นเนี่ยจะเป็นยังไง
ขึ้นมาบนเร็ว
มิยูยังไม่เคยเห็น เอายัง
อยู่นี่อยู่กับพ่อนี่แหละเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วโยชิมาดูเร็ว
มาแล้วมาแล้วดูดิมาแล้วดูดู เดี๋ยวมันจะขึ้นมาบนนี้นะ เอ้ยมาแล้ว
มาแล้ ว
ดูดิดูดิ
มาแล้วอ่ะ
ดูดิ มาแล
โอ้โหโอ้โห
้ว
โอ้โหโคตรไวอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
อืม
โอ้โหโอ้โหดูดิ
โอ้โห
โอ้โห ไวมากโอ้โห
เป็นไงมิโย โอ้โห
โอ้โห
ไม่ต้องกิน
โอ้ยโหโอ้โหโอ้ ว้าวหมดแล้ว
หมดแล้ว
เลย
โอ้
ปิดเครื่องเลย
ระเบิดทุกเม็ดจริง
เฮ้ย
พ่อ
ๆร้อนนะลูกร้อนนะ
พ่อที่ตัวมันหลุดอ่ะ
ไม่หล่นลูกไม่หล่น
อ่ะลองชิมโอ้
โอ้เม็ดสุดท้าย
มิยูลองชิมสิว่าอร่อยเปล่า มันไม่ไม่ได้ปรุงอ่ะมันก็จะจืดๆนิดนึง้โอ้
โอ
มันจะจืดๆนิดนึง เป็นไงลูก
จะไป
ได้ไหม
อร่อย
เอาให้ลุงกินอีกเหรอ
อะไรอ่ะ
เอาให้ยายมั่งไปให้ยาย
ถ้าเขาบอกว่าอร่อย
ก็เขาบอกว่าอร่อย
อร่อยแล้วเสิร์ฟเยอะๆเหรอลูก
เอาให้ยายมั่งนี่ให้ยายมั่งให้ยายกับตาปุ่นมั่ง
ลุงลุงอิ่มแล้วอย่าเสิร์ฟลุงเยอะ
<laughs>
โอเค ใครทำครับ
อ่ะมิยู
เนี่ยหยิบไปจาก
ให้ยายอ่ะยายชิมหน่อยเลยยกยกจานมาให้ยายชิม
ตอบให้ชื่นใจพ่อทำครับ
บอกครับชื่นใจจบ
อร่อยครับ
ใช่
เออ
มันเป็นเครื่องเป่าเป่าลมร้อนแล้วเข้ามาคลุกข้างนอก
มิยูให้ตาปุ่นด้วย
มันต้องเอาเครื่องอะไรแบบคล้ายๆปาปริก้าเขย่าเขย่ากันนะ
เออ ใช่ให้มันมีรสชาติหน่อยไง
โอเค
อ่าคือพ่งพ่งเขย่า
เออชี้
หอม
อ้าว เป็นยังไงวันนี้
อร่อย
แนะนำเพื่อนๆหน่อยว่าถ้าอยากจะทำตามโยชิ
แล้วเอามาสั่ง
ทำยังไง ต้องสั่งเครื่องแบบนี้มาใช่ไหม
ใช่
ถูกใจหรือยังวันนี้
มันกรอบๆอร่อย
ผมนั้น
แต่มันก็จะจืดหน่อยเนาะเพราะมันเราไม่ได้ปรุงอะไรเลย
จบแล้วอาหารนกพิราบที่มาทางนี้
ช่วยกดและช่วยกดแชร์กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
โซดาในตู้เย็น
ปวดเว
โอเคบ๊ายบาย
ขวดนี้จริงๆได้เยอะกว่า
สวัสดีครับลาลา อืม